มาทุกคนที่ผมเป็นอูฐอย่างนี้แล้วใส่รองเท้า แล้วนี่เป็นตู้เย็นอย่างนี้นะครับ เราอยู่ใน map Italian Brainrot นะครับ ซึ่งเป็น Be a นั่นเอง เราก็ต้องกินอาหารไปเรื่อยๆ เพื่อให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ย เติบโต เดี๋ยวนะ แล้วเราก็จะเอ้าเจอบอดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต้มแกน้อยกว่าฉันนะ
เดี๋ยวแต้ม
เอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยฉันกินคนนี้ดีกว่าฉันกินคนนี้ดีกว่านี่เรียบร้อย
ไอ้หมีมาแล
โอ้โห้
ว
หมีทำไมแก10,000เลยเหรอนี่แกเริ่มมาก็หมื่น
เดี๋ยว
หมีโหด
แล้วเหรอ
ใจเย็นหมีใจเย็นแต้มน้อยอยู่เราพวกเดียวกัน
หมีโห ดไม่มีพวก
ไม่มีพวก
อย่า
นี่
นี่ดู
แน่ส่วนแกก็ไม่ใช่พวกฉัน
มันกิน อุ้ยช้างช้างช้างนี่ช้าง
เจ้าต่อ
ไปไหน
ขมือบช้าง
ไปไหนเจ้าลามะ
แกนี่แกนี่ เป็นยาโหดวะโหดวะในแบบนี้โหดวะโอ้โห
เจ้าต่อตอร์ปิโดหนีแล้วมันกำลังจะมาขโมยพวกเรา
เดี๋ยวนะแล้วมันไม่มีตัวอื่นหรอเดี๋ยวขอดูร้านค้าสิร้านค้าอ๋อนี่ Robux แล้วก็ skin อ๋อ skin ซื้อได้มีลิงด้วยเนี่ยเห็นปะจริงแฟซีบานานาดีดี
ต่อตอร์ปิโด
ขออีกที ขออีกที
ฉันจะกินแกให้ได้เลย
นี่ ฉันจะขอเปลี่ยนเป็นลิงก่อนได้ป่ะก่อนจะกินฉันเนี่ย
ไม่ได้ฉันจะฆ่าแกก่อนแล้วแกค่อยเปลี่ยนเป็นลิง
นี่ตรงกลางเบอร์เกอร์เต็มเลยเจ้าผีเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นการหลอกล่อเป็นการหลอกล่อนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าต่อโดนไล่
โอ้ยแกโดนแล้ว
อย่าเข้าเบือกฉัน
ช่วยด้ว ย
นี่แกเพื่อนฉันเหรอเอาไปนี่แกฉันก็สู้ไม่ได้ <laughs> นี่ฉันเป็นลิงนี่ลิงกล้วยมาแล้ว
ไม่ แกเป็นลิง
โอ้ยาฉันเพิ่งเป็นโอ้โห
นี่ไงเป็นลิงก็ต้องโดนกิน
นี่ฉันเพิ่งฝืนเนี่ยอุ้ย
เออแล้วก็ดับไปใหม่ก็ได้
พี่กบยางล้อเนี่ยเห็นปะเก็บแต้มก่อนทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวนะ
เจ้านี่คิดจะกินเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยขอโทษขอโทษ
ไม่แกคิดจะกินเพื่อนฉันหรือไงฮะ
เฮ้ยฉันพวกเดียวกันกับแก
ฮะ
โอ้ยเจ้าหมีเดี๋ยวนะฉันต้องซื้อความเร็วคูณ2แล้ว79
นี่ไง
Robux เอาละ3นาทียังพอฟาร์มได้อยู่ความเร็วคูณ2เอาไว้หนี
แกเป็นพวกเดียวกับฉันแล้วนี่ดูซะก่อน
อุ้ย เราเป็นกล้วยเหมือนกันแสดงว่าเราต้องเป็นทีมเดียวกันเรา tag team กินนี่เลยเจ้ากบเนี่ย
ไม่ กบยางรถยนต์แกเสร็จฉันแน่เฮ้ยเจ้าต่อยังจะไปสร้างกับมันนะมันเยอะกว่ามันเยอะกว่าดีดีดี
กินมัน ฉันล่อจัดการเลยแกนี่
ครับเรียบร้อย
นั่นแหละ ลิงกิน
ไอ้พวกลิงทั้งหลาย
ว้ายว้าย
เจ้าหมีมาเฮ้ย
ฉันจะฆ่าพวกแก
แตกมันเยอะแตกมันเยอะเจ้าต่อว้าย
เอาลิงตัวใหญ่ก่อนละกันไอ้ลิงตัวน้อยทำไมมันวิ่งเร็วจังไอ้ลิงตัวน้อยเนี่ยฮะ
ฉันคูณ2จบปะยาเดี๋ยวแล้วทำไมแกเร็วจังเลยอ่ะ
ก็คูณสองเหมือนกัน
โอ้โห
ไปนี่ก่อนแล้วกัน
นี่ แล้วทำไมมันมีแต่อูฐเนี่ยคุณยายดูดิมีแต่อูฐอ่ะ
นี่
ใช่ใช่เนี่ยอูฐเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยตอนเนี้ย
เนี่ยอูฐมันล้อมเราแล้ว
เดี๋ยวฉันจะซื้อ skin มาเปลี่ยนแป๊บนึง
อู ฐมันล้อมเราแล้วว้า
อุดล้อมอุดล้อมอุดล้อม
เจ้าหมีระวัง
ช่วยหมีด้วย
แล้วทำไมแกเป็นหัวปลาน่ะเจ้าหมี
ต้องเรียกเจ้าปลาดิช่วยปลาด้วย
เจ้าปลาเจ้าปลา
ช่วยปลาด้วยปลาไปแล้ ว
ป
ป้าอย่าปก
เอาปลาเอาแต้มไปเอาแต้มไปเอาแต้มไป
ลาวิ่งตาถลนเลยปลาวิ่งตาถลนเลยน่ะ
ตาเหลือกเลยนะวิ่งตาเหลือกเลย
เจ้าหมี
เด้ ช่วยด้วยบ้าอะไรไปกินคนอื่นน่ะฮะ วายเจ้าอูฐมันไล่แกอยู่เจ้าอูฐมันไล่แกอยู่
ช่วยรวมร่างกับฉันด้วย
อุ้ยหน้าเหมือนเจ้าหมีเลยดูดิทุกคนหน้าเหมือนเจ้าหมีเลยอะ
รวมร่างกับหมีด้วย
เจ้าหมีหัวปลา
เจ้าต่อมารวมร่างกับยายได้ไหม
ฉันอยากซื้อของอ่ะนี่อยากซื้อได้โอ้โหซื้อได้เยอะเลยถ้าซื้ออันนี้ ซื้อของนี่แล้วรีวิว skin นี่เอ๊กดติดตั้ง
Boneca Ambalab.
เอ๊ เป็นกบล้อนะครับชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ
Boneca Ambalab.
โบเกกาอาบาลาอะไร <laughs> โบเกกาอาบาลา
ขออีกทีชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะดูดิขามันยืดอย่างเงี้ยเห็นปะ
ขานึกว่านักวิ่งเลยขายื่นมาสองขาเนี่ย
ใช่แต่ตอนเนี้ยอุ๊ยตัวนี้อยู่เฉย
มันรู้ตัวมันรู้ตัวมันรู้ตัว
ๆช้างก็ได้กินช้าง
มันหลบเจ้าต่อมันหลบ
โอ้แต่ละคนพี่ก็ได้อูฐก็ได้อูฐตัวเล็ก
ไม่ใช่อูฐนั่นแหละทางสะดวกเลยนั่นแหละงาม
นี่ไงกินอูฐลองเปลี่ยนอีกแมวแมวมั้งนี่ซื้อเลยแมวแล้วก็กดติดตั้ง
Trulicina.
โอ้โอ้อ๋อเดี๋ยวฉันเป็นแมวอยู่เห็นไหมเนี่ยแมวกุ้งเนี่ยเจ้าหมี
แมวหมออยากกินกุ้งอยากกินกุ้ง
อ๋อ โอ้ย
โอ้ยปลากินกุ้ง
มีกินกุ้งแล้ว
เรา
กินได้ช้าตัวก่อนเลย
เดี๋ยวหมีเมื่อกี้แกกินไข่อะฉันอยู่นี่ว้าย
แน่ เจ้าหมีมันกินกล้วยไปแล้วอะ
มีกินกล้วยบอกไว้ก่อน
ดูซิมีอะไรอีกช้างเฮ้ยนี่มานักฆ่าคาปูชิโน่มาทุกคนซื้อคาปูชิโน่มีใครอยากกินคาปูชิโน่ไหมอุ้ยมีคนตามมีคนตาม
ข้างหลังไงข้างหลังไงมันจะกินกาแฟอยู่นะมันหิวแล้วน่ะ
ฉันคือนักฆ่าฉันจะฆ่าให้หมด
ไอ้ก็จะฆ่าให้หมดเหมือนกัน
เจ้าหมีมาจากไหนเนี่ยฉันอยู่กับเจ้าต่ออยู่ดิ
ว้ายมันเขมือบกล้วยอีกแล้วเจ้าหมี
จะฆ่าแกด้วยเจ้ากูบอล
ฉันอยู่นี่หมีอันนั้น
เอ้า
เขา cover เป็นฉัน
ไอ้ตัวคูเปอร์
ฉันต้องฆ่าทั้งหมดนี่นะ เรียบร้อยฉันกดฆ่าทั้งหมดแล้ว <laughs> ในที่สุดฉันก็ที่หนึ่ง ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ นี่แน่ขอคาปูชิโน่กินหน่อย เจ้ากบมาดิ
อย่าเจ้าต่ออย่า
เจ้ากบมาดิ
ที่ฉันเองอย่า
นี่ ใครกดแก้แค้น
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เจ้าหมีมันกดแก้แค้นทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนดูมงกุฎนั้นดิ
แกนี่
เจ้าลิงอ่ะเจ้าลิงอ่ะ
ฉันเป็นลิงแกกินฉันแน่ กินฉันดีนะ เมื่อกี้ไปกันให้หมดเลยงานเนี้ยไม่ต้องหาพวกแล้ว
ไม่เอา
โอ้ยเจ้าลิง
เราต้องผนึกกำลังก็ต่อตอร์ปิโดเราต้องผนึกกำลังไม่
เขาดึกอะไรเล่าจะมีคนกินฉันอยู่เนี่ย
กำลังอะไร เล่า
ไม่มันจะกิน
นี่
ไม่เอา
ฉันจะต้มแกให้จนมุม
เจ้าหมี เราไปโซนทะเลทรายดีกว่าไปดีกว่าเร็ว
จะหนีไปไหน
ฉันจะมาโซนทะเลทรายฉันอโลน
เจ้าหมีแกเสียฉันแน่ว้า มายอมกันเถอะว้า อร่อย เฮ้ยเย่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 อุ้ยฉันเข้าได้ไหมเนี่ยโชว์ทีเนี่ยฉันเข้าไม่ได้เจ้าต่อฉันไม่ใช่ VIP
เข้าได้ไม่ใช่หรอมันต้อง
อ้าวพี่ไอ้แก่
VIP ด้วยหรอ
เข้าได้ไม่ได้ VIP ก็เข้าได้นะแกนี่ฉันก็เข้าได้
แล้วทำไมฉันเข้าไม่ได้คนเดียวเนี่ย
แกไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหม
ดูดิ
อะไรอ่ะวายวายวายเข้าไม่ได้หรอวาย
แกไม่มีสิทธิ์
ออกมาเมื่อไหร่นะสวยแน่เห็นดีกันแน
ได้ดิ
สวยอ่ยู่แล้วบอก
ได้ดิ
นี่คนจะเข้าหัวไม่ให้เข้าฉันไม่ให้เข้าหรอกเนี่ยจะเอาวันนี้เนี่ยอย่านะอย่านะ
แกที่มันดักพวกเรา
โอ้ยมันดัก
มาใครจะเข้าอีกใครจะเข้าอีก
ไอ้เจ้าต่อตัวไปดูข้างหลังข้างหลังว้าย
วาย วาย เจ้าปลาตาโปน
ไอ้ปาตาโปน
ปลาตะเพียนก็ไม่ใช่นะปลาตะโปนโอ้โหแล้วพุงยื่นเนี่ยเหมือนเจ้าหมีเลยเนี่ย
พูดจานี้ก็สวยดีครับพี่น้อง
ก็รอดูดิพี่น้อง
เฮ้ยเลยเจอกันเดี๋ยวก่อน
ใครเป็นพี่น้องกับแกใครเป็นพี่น้องกับแก
ฉันไม่มีพี่น้องแบบแกหรอกบอกไว้ก่อนเลยมา
ฉันก็เหมือนกันหรอกฉันไม่มีตัวอ้วนแบบนี้หรอก
ส่วนฉันก็ไม่มีตัวตาโปนแบบแกหรอกฮะ
แกอย่าเพิ่งสิ แกอย่า
อะไรเด้อ
เพิ่งมาหิวกาแฟตอนนี้เฮ้ยตัวนั้น
ไอ้บอดี้ตัวใหญ่ไอ้บอดี้ตัวใหญ่
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว รับรางวัลรับรางวัลหมุนวงล้อรับให้หมดนะครับมันจะมีรางวัลฟรีอยู่รับรางวัลหมุนวงล้อเพื่อได้ของฟรีไม่ต้องเติมไปหมุน ขอระดับดีๆเฮ้ยคูณ2เยี่ยมยอดหมุนต่อ
ดูดิดิ ดูหมีดิ
ฮะ
ไหน
โอ้ยแกที่สองตั้งเมื่อไหร่เนี่ยอย่านะอย่าว้า
โอ้ยเจ้าหมีมันเขมือบอีกแล้ว
ที่หนึ่งแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดไอ้บอดี้
โอ้ บอดี้ไม่อยู่ครับ
ไอ้ขวางโดนกินไปไหนจะ
เขาต่อช่วยด้วย
พวกแกเล่นกันสองคนนะพวกแกเล่นกันสองคนนะฉันไปแล้ว
ไปไหนน้องไปไหนจะน้อง
ติดมุมกันหมดเลยติดมุมกันหมดเลยดูดิ
ขอโทษ ไม่รู้ใครตรงเนี้ยไม่รู้ใครตรงเนี้ยไม่รู้ใครไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
อย่าหันทิศทางมาทางนี้
การในบอดี้
โอ้ ยช่วยด้วย
เร็ว เร็ว
อย่าทำหนู
จับเงียบ
นี่เจ้าหมีว่า460,000แล้วว่าใครจะไปสู้ได้เนี่ย
One eternity later.
ฉันไม่ยอมเจ้าหมีหรอกปลาใหญ่ต้องกินปลาเล็กมาเล
ไม่แล้วปลาเล็กก็โดน
ย
เล่นแกน่าจะบอ
กินปลาใหญ่
นี่ไงขโมยให้หมดนี่แหละ
กว่า
ของฉัน
โว้ย นี่มันเหยื่อฉัน
นะ ฉันกินลูกแกแล้วบอกไว้ก่อนเลยนี่
หน่อยแน่ฉันต้องแก้แค้นให้ได้
ลูกแกอีกคนด้วยเนี่ยบอดี้
นี่มาเลย
ฉันอยากจะพูดบอดีจัดการเลยจัดการ
เฮ้ยอะไรอะคนกินลูก
ฉันเป็นกุ้งพวกแกนั่นมันไม่ใช่ฉัน
อย่า โอ้โห
นี่กินแกก็ได้กินแกก็ได้
อย่า
นี่ไงกินกุ้ง
แก
เฮ้ยอยากกินกาแฟจังเลยอะคาปูชิโน่
เรียบร้อย อย่า
อาลาบันดา
อย่า
อาลาปิกา
แกอย่ามาทางนี้เจ้าหน้ากบอย่างรถยนต์
ไอ้ ไปไหนอะแหมมี speed ด้วยเหรอเนี่ย
กินกุ้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมี
อย่าอย่า
speed เหรอเฮ้ย
กิน ต้องรีบปั๊มต้องรีบปั๊ม
ทำไมนายทำงั้นน่ะ
นี่
นายทำไม
เรียบร้อย
นายทำงั้นน่ะนาย
กินให้หมดกวาดแมปกวาดทุกแมปนี่กวาดทุกแมป
ทำไมนายทำงั้นน่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยายเองยายเองยายเป็นป้า
กวาดครับกวาดไม่ให้เจ้าหมีไม่ให้เจ้าหมีครับว้า
ไง อ้าว ทำไมเจ้าต่อตอร์ปิโดตาย
บ้าแล้วฉันตายได้ไงเนี่ย
อาจจะมีคนหมั่นไส้แกในการกดแก้แค้นก็ได้นะ
หน่อยนะตังค์ฉันยังไม่พอซื้อตัวอื่นเลยเนี่ยเฮ้ยซื้อช้างได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะฉันขอเป็นช้างก่อน เรียบร้อยฉันเป็นช้างแล้วเห็นปะว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช้างจะโดน
โอ้โห ไหน
มานี่มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
กิน ว้ายช้างโดนกินแล้ว
ช้างชนปาก
มานี่เรียบร้อยแล้วกูก็กินปาก
เฮ้ยแล้วปลาก็โดนแมวกินแมวหรือกุ้งกุ้งแมว
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมช้างโดนกินได้ยังไง <laughs> ทุกทิศทางหันมาทางนี้กันหมดโอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห เจ้าหมีอย่าทำยายเลย เขามีแต่ปลากินกบอันนี้กบจะกินปลาไม่ได้นะว้า
โอ้ยอูฐมันจะกินช้างไม่เข้าใจเลยอะไรเนี่ยอะไรกันหมดเนี่ยโอ้ยปลากินช้าง ไม่ใช่ปลาสิแมว
กุ้ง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 
กินกุ้งเลยเจ้าหมีกินกุ้งโอ้โหสภาพ
กุ้งกินกุ้ง
นี่ครับดูกบนะครับ
กุ้งกินกุ้
ทุกคนยังไงก็ไม่สามารถที่จะชนะเจ้าหมีได้นะครับเนี่ยแล้วมันกำลังจะกินกุ้งนะครับก็
ง อยาก
ยกนี้นะครับ
กุ้ง
ให้เจ้าหมีไปนะครับ
แบบขอบคุณครับกุ้ง
ให้เจ้าหมีเป็นแชมป์ไปนะครับทุกคนโอ้โห
โอ้อุตส่าห์เล่นมาขนาดนี้จะไม่ให้เป็นแชมป์ได้ไงอะฮะ
เว้นช้างไปสักตัวเถอะเจ้าหมีโอ้
เอารองเท้ามาให้ใส่หน่อยดิ
แกไม่มีรองเท้าใส
ขอใส่รองเท้าหน่อยนี่ลูกของฉันเอง
่ ฉันจะกินลูกแกนี่แหละโดนแน่
อย่าทำลูกฉัน
อ้าวเกิดมาก็เจอลิงทุกคนไปละบาย